สุข
คุณว่าผม
เพียงเมื่อช่วง
นี่หรือเปล่าครับ
ปีหน้า
กดปิดฝุ่นก่อนเนี่ยช่วงนี้เว้ยนี่ แฟนฟังหนึ่ง
เฮ้ยไอ้ปืน
เฮ้ยไอ้ปืน ต่อไปก็ไอ้ปืนไปช่องเดียวกัน
อืมนี่เสร็จยังเนี่ยฮะเว้ย
อืมเสร็จยังเนี่ย
ใครเรียกใครเรียกใครเรียก
ใครเรียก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 ฉัน จบต่อไปก็กระปดแมนนะจ๊ะ โอเคเว้ย
อะไรครับ
เอาไปเกิด
พระพุทธแมนฉันอยากรู้จังเลยว่านายเนี่ยเป็นอมตะจริงเหรออมตะ อืมใช่ครับผมเป็น
อืมใจกับผมเป็นอมตะ
อมตะ
จบแคบ เอ๊ะ อุ้ยจอกกินจอกกินใช่ใช่ใช่ โอเคแบบ
ออกไปเลยครับผม
โอ้เดี๋ยวไม่เก็บโอเคพูดเขาพูดฝึกก่อน
ก่อนได้ไหมครับ
เออผมเกินได้ไม่เก็บ
โอ้ได้ดิ
โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า บ๊ายบายจะเป็นอยากกดดีไว้ก็พอกดแชร์ โอเค